สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับค่ำคืนนี้นะครับจะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-S ศูนย์สี่ นะครับ สำหรับสเปคเจ้า Epson Projector EB-S ศูนย์สี่ ตัวนี้นะครับเป็น สาม แอล ซี ดี Projector นะครับให้ภาพสวยงามแจ่มแล้วก็ภาพใสกิ๊กทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับสเปคนะครับคุณผู้ชมครับความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับ Contrast Ratio หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อ หนึ่ง นะครับโอ้โห รุ่นนี้ contrast สูงทีเดียวนะครับความละเอียดนะครับ แปดร้อยคูณหกร้อย หรือว่า SVGA นะครับ มาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับมี ยู เอส บี สอง ช่องนะครับ ยู เอส บี Type A กับ ยู เอส บี Type B นะครับแล้วก็มีช่องต่อ เอ วี นะครับเหลืองแดงขาวแล้วก็มีคอมพิวเตอร์หรือว่า วี จี เอ นะครับแล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับขาดไม่ได้ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับลำโพงก็ใหญ่ดีทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับสำหรับลำโพงนะครับ ก็สวยงามนี่คือ แอล สาม แอล ซี ดี Projector นะครับ Epson EB-S ศูนย์สี่ นะครับความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับที่สำคัญมีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับง่ายแล้วก็สะดวกในการต่อกับเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์รุ่นใหม่ๆที่มี เอช ดี เอ็ม ไอ กันหมดแล้วนะครับแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ กันหมดแล้วนะครับให้ทั้ง สัญญาณภาพและเสียงผ่านช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ออกลำโพงเล็กในตัวโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับหรือจะต่อจากแหล่งสัญญาณไปเข้ากับแอมหรือ mix แบบนี้ได้เลยนะครับถ้าใครไม่ใช้ลำโพงในตัวตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้ลำโพงในตัวนะครับก็ใช้ลำโพงมาออกที่ mix เลยนะครับพวกที่เล่นเครื่องเสียงหรือลูกค้าท่านใดที่เล่นเครื่องเสียงก็น่าจะทราบดีนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson Projector EB-S ศูนย์สี่ นะครับความสว่าง สามพัน ลูเมนครับความคมชัดหรือว่า Contrast Ratio หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อ หนึ่ง นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับเปิดเครื่องแล้วก็ไปลองไปทดสอบกันเลยนะครับว่า Epson EB-S ศูนย์สี่ ความสว่าง สามพัน ลูเมนตัวนี้นั้นจะคมชัดและจะสว่างดีแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมครับไปดูกันเลยนะครับโน่นครับมาแล้วนะครับผมทดสอบกับจอหนึ่งร้อยนิ้วนะครับจอหนึ่งร้อยนิ้วแนวนอนสองเมตรสี่สิบนะครับแนวตั้งหนึ่งเมตรสี่สิบสี่นะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับวันนี้ค่ำคืนนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับใช้คอมพิวเตอร์ อ่าผมจะไม่พูดมากพูดพร่ำทำเพลงนะครับไปดูเลยครับไปทดสอบความแจ่มความสว่างของเจ้า Epson EB-S ศูนย์สี่ กันเลยครับไปเลยครับ ดูครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ดูครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ อือหือ โอ้โห มาดูลำแสงครับ มาดูลำแสงที่พุ่งออกครับ Epson EB-S ศูนย์สี่ ครับ สามพัน ลูเมนครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โห ลำแสงนี้ พุ่งเลยครับ เปิดไฟดูได้ด้วยนะครับ นี่ครับ เปิดไฟนีออนหนึ่งหลอดครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดของจริงครับ ดูครับ โอ้โห ดูครับสุดยอดครับ ของจริงครับ ความคมชัดของจริงเลยครับ Epson EB-S ศูนย์สี่ ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดมากครับตัวนี้ ผมจะให้ทุกท่านดูลำแสงที่พุ่งออกมากันก่อนนะครับ ของ Epson EB-S ศูนย์สี่ ตัวนี้ครับดูครับ มาแล้วครับลำแสงพุ่งแล้วครับ แล้วก็มาดูภาพกันชัดๆจะๆกันเลยครับ โอ้โห คุณพระช่วย สามพัน ลูเมนของ Epson ครับ สุดๆเลยครับ แจ่มจริงสว่างจริงครับคุณผู้ชมครับ อือหือแม่เจ้าประคุณเอ้ย ถ้าท่านใดเอาไปฉายกลางแปลงนี้หกเมตรแจ่มๆเลยครับ ท่านใดไม่เอาไปนี่พลาดเลยครับ สำหรับเจ้า Epson EB-S ศูนย์สี่ ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับ เสนอขายในราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ